ต่อไปผู้ที่ใช้สิทธิ์บัตรทองไม่ต้องขอข้อมูลประวัติการรักษาที่โรงพยาบาล เพื่อไปรักษาต่อที่อีกโรงพยาบาลหนึ่งแล้วค่ะ เพราะเรามี health link เป็นนวัตกรรมในการเชื่อมต่อข้อมูล สามสิบบาท รักษาทุกที่ทำให้การส่งต่อการรักษาง่ายขึ้น ซึ่ง health link ก็คือระบบส่งตัวผู้ป่วยอิเล็กทรอนิกส์ รองรับนโยบาย สามสิบบาท รักษาทุกที่ค่ะ โดยตอนนี้เนี่ยให้บริการในพื้นที่นำร่องในกรุงเทพมหานคร โดยท่านสามารถลงทะเบียน health link ได้ทางแอปพลิเคชัน เป๋าตังไทย ไอ ดี หลังจากนั้นก็เลือกสถานพยาบาลที่ต้องการเข้าถึงข้อมูลสุขภาพ แล้วก็ยืนยันตัวตนได้ที่สถานพยาบาลโดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนไปแจ้งยืนยันกับเจ้าหน้าที่ค่ะ ซึ่งเมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วก็สามารถไปใช้บริการที่โรงพยาบาลแล้วแจ้งคุณหมอได้เลยค่ะ ซึ่ง health link จะทำให้เราไม่ต้องกลับไปที่สถานพยาบาลเดิมนะคะ เพื่อจะไปขอประวัติแบบกระดาษทำให้ง่ายสะดวกรวดเร็ว ลดภาระงานเอกสาร หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะคะ เรื่องการใช้สิทธิ์บัตรทอง ติดต่อได้ที่สายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ